بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับที่ให้ผมนะครับอาจารย์ฮารุนดาโอบและก็อาจารย์รอชิดฮัสซานีนะครับได้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ รายการอุทยานแห่งการเรียนรู้นะครับซึ่งบทเรียนหรือว่าเรื่องล่าสุดที่เราได้คุยกับพี่น้องนะครับประเด็นของเรื่องชีริกใหญ่
ในตอนที่แล้ว
นะครับในตอนที่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเติมเต็มนะครับให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมทั้งบอก
ครับ
โทษท่านนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นมีฮุกมพันผือเกี่ยวกับผู้ที่ทำชีริกนะครับตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอาจารย์รอชิดครับ
ครับพี่น้อง ผู้ร่วมรับฟัง รายการทุกท่านครับการอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับก็ได้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วใน ช่วงนี้นะครับเราก็ได้ ทำความเข้าใจพูดคุยกันในเรื่องของชิริกนะครับวันนี้ก็จะมาต่อนะครับใน สิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นอันตรายหรือว่าเป็นโทษทันของ ชิริกที่ได้มีการตั้งภาคีหรือว่าโทษของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การ ชิริกหรือว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหรือว่าที่เป็นชิริกใหญ่นะครับ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับอายะห์ที่65อัลเลาะห์บอกว่าวะละกัดอูฮิยะอิลัยกะวะอิลัลลซีนะมินกับลิกะ ละอินอัชรักตะละยะฮบิตันนะอะมัลุกะ วะละตะกูนันนะมินัลคอซิรีน โดยแน่นอนเรา ได้มี การวะฮยู ได้ถูกประทานมาแก่ฐานหมายถึงแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและก็ได้ถูกประทานมาแก่บรรดา ผู้ที่มาก่อนจากท่านนบีนะครับบรรดาอัมบิยะก่อนๆถ้าหากว่าท่านได้มีการตั้งภาคี ต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้การงานของท่านนั้น มันสูญสลาย นะครับมันเสียหาย ละตะกุนันนะมินัลคอซีรินแน่นอน พวกท่านก็จะได้เป็นไปอยู่ในกลุ่มชน ผู้ที่ขาดทุน นะครับอันนี้คือโทษ ของการตั้งภาคีหรือว่าการตั้งชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานทุกหลบ
นะครับก็คือหมายความว่าชีวิตเราชีวิตของมุสลิมคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ได้กอบโกยความดีนะครับได้ตักตวงความดีแล้วก็ทำความดีมาตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าบั้นปลายของเขาในชีวิตของเขาถ้าเกิดว่าเขา
นะครับ มาตลอด
ได้ทำชีริก ใหญ่นะครับทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเคารพสิ่งอื่นเคียงคู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเชื่อสิ่งอื่นคู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปมอบหมายสิ่งอื่นคู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้นะครับอัลลอฮฺแต่ในกุรอานนี้บอกว่าลายะฮบิตันนะอามาลุกะอัลลอฮฺบอกว่าแน่นอนนะครับ
ครับ ลายะฮบิตันนะอามัล
อัลลอฮฺนั้นจะลบล้างนะครับการงานทั้งหมดที่ผ่านหมดเลยนะครับความดีที่เราได้สะสมมานะครับที่เราได้ทุ่มเทเสียสละทางแรงกายแรงใจ มีทางทรัพย์สินก็แล้วแต่นะครับอัลลอฮฺนั้นจะลบตรงนั้นหมดเลย นะครับเนาะ
เป็นสิ่งที่
เป็นสิ่งที่
น่าหดหู่นะ
น่าหดหู่มากครับคือเราทำมาทั้งชีวิตแต่สุดท้ายเราไปพลาดเพียงนิดเดียว
นะครับ พลาด
คือชีริกเนี่ยนะครับนิดเดียวแค่วินาทีเดียวกลายเป็นชีริกได้เลยเป็นได้เลยครับนิดเดียวคือไปเลยครับก็คือลบหายหมดเลยของที่ความดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เป็นได้เป็นชิริกได้ มันอันตรายเนาะ
ก็ ไม่มีบาปอื่นในอิสลามที่จะยิ่งใหญ่กว่านี้ไปแล้วนะครับคือบาปอื่นเนี่ย
ครับ
เช่น บาปอะไรครับ
ซินา
ซินาการทุกข์ในเรื่องซินาไปแต่อย่างอื่นไม่เกี่ยวข้องอย่างคงเหลือเลย
ครับ
ส่วนการทำร้ายผู้อื่นก็เราต้องเคลียร์ชัดๆในส่วนของการทำร้ายในตรงนี้ไปแต่ว่า
ครับ
ละหมาดของเขาก็ไม่ทำให้เสียไป ถือศีลอดบวชที่เขาได้ทำมาก็ไม่ได้สูญหายไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าชีริกนี่คือนิดเดียวในบางครั้งเนี่ย
แต่ชิริกเนี่ย หายหมด
เราไม่ได้ทำอะไรมากเลยแต่ว่าแค่คำนิดเดียวเนี่ยก็ลบละหมาดหายไปหมดเลย
เพราะมันเป็นเรื่องจริงๆเราเป็นเรื่องใหญ่นะในสังคมมุสลิมเราไม่ค่อยได้พูด ระยะบิตอนนะอามาลุกานี่ ไม่ค่อยได้พูดกันมากนักเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกกับ พี่น้องผู้ฟังทุกๆฐานว่าให้ระมัดระวังในเรื่องการ ชีริกหรือว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับ
เป็นวาระแห่งชาติ
วาระแห่งชาติแห่งชีวิต
ไม่ใช่วาระแห่งชีวิตครับเป็นวาระแห่งชีวิตนะครับ
วาระแห่งชีวิตของเขาเลยนะครับของชีวิตมุสลิมเลยถ้าเกิดพลาดมาได้การงานที่ผ่านมาทำมา
ถูกต้องครับ
50-60 ปี หรือว่า ทำชีริกแล้วตายจบ
จบ
นะครับไม่ต้องอะไรเลย แต่ถ้าสว่ายังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสถ้ารู้นะถ้ารู้ตัวก็มีโอกาสที่จะ
จะเตาบะห์
ตอบะกับเนื้อกับตัวในการเลิกละ
กับตัว นะครับแล้วก็ ละทิ้ง
หม้ออะไรหม้อดูหม้
มองไม่เท้า
อเซฮดอะไรต่างๆที่มีอยู่ในสังคมมุสลิม
ครับ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าจะทำให้ความเป็นมุสลิมของเรามันสูญสลายหายไปนะครับโดยกับการที่เราไปยึดมั่นแล้วก็ไปเชื่อต่อสิ่งเหล่านี้นะครับการผมขอยกตัวอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวผมเองเลยผมประสบมานะครับไม่ใช่ผมทำชีริกนะครับแต่มันมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องที่ผมมีส่วนในการไปดูแลเคสนี้อยู่ครับ
ครับ อ๋อครับ
มันมี คนคนหนึ่งครับคือเขาเนี่ย ประมาณว่าทุกไสยศาสตร์ครับ
นะ
แล้วก็ทุก คือให้ยินเนี่ยเขาให้ยินมาเล่นงาน
มาหลัก
ให้ยินมาเล่นงานครับ
ครับ
แล้วก็เคสเนี่ยได้พบกับผมเองนะครับแล้วก็ผมได้พบซึ่งก่อนหน้านี้เคสเนี่ยเขาผู้ปกครองเนี่ยนะครับเขาจะพา เคสเนี่ยไปหาหมอเต็มนะครับ ไปหาหมอทางในวัดทางในซูเราทางตัวครูตัวใบ
ทุกเทไปหมดแล้ว
หามาหมดแล้วทางดูทางเดาคือหาหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หายแล้วก็ยังไม่พบคำตอบนะครับ จนทางวันนี้ได้พบผมนะครับ และเว็บสรุปนะครับ
ครับสรุป
ผมส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้มีความชำนาญอะไรในเรื่องเหล่านี้แต่เป็นเคสแรกสำหรับผมในสัมไปนะครับแต่ว่า ก็อาศัยว่าเคยเรียนรู้มาบ้างเรื่องนี้นะครับเนาะผมแค่อ่าน
ได้
ผมอ่านผมอาซาน ครับแล้วก็ผมอ่านอายะกุรซี ไม่ทันได้จบที่วีดเลยเด็กนั้น
ครับ
วีดเลยครับ แล้วก็จนถ้าผมยิงอ่านมันยังวีดปุ๊บผมว่าโอเคแสดงว่าของผมได้ผล นะครับคือคนที่อ่านอายะกุรซีเพื่อเป็นการรักษาคนให้ยินออกจากคนเนี่ยนะครับเป็นการรักษาตรงเนี้ย ไม่ได้เกิดผลทุกคน
ใช่ถูกต้อง
ครับก็คือมันมีคนรอบข้างนั้นอ่านมาแต่ทำไมมันไม่เกิดผลนะครับบางคนเนี่ยอ่านไม่พออ่านไปตั้งทับเลย
ไม่เปินใช่
คือเอาไม่เยอะเลยครับก็คือจับปากมานั่งเรียงคือ
โอ้
อ่านเอามาเยอะแต่เอามาเรียงเลยคือว่าคือไม่ใช่ว่าพื้นแล้วครับหมดคือหมดตำราครับ
เอา ครับ หมดตำรา
ก็ผมก็ได้อ่านไปแล้วก็มันได้ผลปุ๊บแล้วผมพยายามอ่านย้ำแล้วก็บวกกับซ้ำกุลฮุวะลอฮุฮัด
ครับ
กุลฟาลักและกุลรบินัสด้วยนะครับ พอได้พ้นแล้วก็จนถามว่ามันยอมว่ามันโรดมันเจ็บมันพูดออกมา
โย อ่าครับ
เป็นภาษาไม่เหมือนเด็กเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นภาษาของ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องกับเป็นภาษาไม่ใช่เด็กคนนี้เป็นภาษาของอีกคนนึงครับอีกเสียงนึงเลยครับอีกเสียงเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ อีกเสียง ครับ
ก็แสดงว่า คนบ้านเราเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดบททดสอบในชีวิตนะครับแทนจะลบมาหาอัลกุรอานลบมาหะดีษลบมาหาในทางถูกต้องนะครับก็ไปพิง เคสเนี่ยไปหาพระด้วยซ้ำไป
ทุก
เนาะ
ที่
ครับ
เขาบอกว่าสามารถรักษาได้ไปหมด
ไปหมดเลยคือเริ่มที่เนี่ยมีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะชีวิตนี้บอกว่าฉันเนี่ย
ครับ
จะไม่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อถึงคราวถึงเหตุการณ์ที่จะเป็นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราพูดวันก่อนเนี่ย
ถึงเวลา
มัน ใครอะไรมันลืมไปซะแล้วแล้วก็ด้วยความไม่หนักแน่นของอีมานที่มีอยู่ความยากเย็นที่มีอยู่ไม่มีเนี่ยนะครับก็คือว่าไม่แบบจริงๆครับก็เลยต้องไปหาสิ่งอื่นที่คู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทุกครั้งที่เราต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราและต้องการความช่วยเหลือที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้เนี่ย
ครับ ครับ นั่นแหละที่สำคัญความ
เราไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไปยังไงเราไปหาอัลกุรอานเราไปหะดีษอัลลอฮฺบอกแล้วนะครับอายะห์ในการรักษายินให้พ้นจากบ้านเราจากครอบครัวของเราเช่นอันซูเราะห์บะเกาะเราะห์ในบ้านของเราก็สามารถปกป้องอันอัสการเช้าเย็นที่คุยกันก่อนนะครับก็คือ
ครับอ่านอัตกาเช้าเย็นที่ว่านะครับ แล้ว อาจารย์ได้นะซีฮัตกับบุคคลหรือว่าผู้ปกครองหรืออะไรเขาเกี่ยวกับเรื่อง ที่เกิดขึ้น
ก็ได้คุยกันอย่างพอสมควรนะครับแต่ว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่มีอะกีดะห์ที่แข็งแรงแน่นเนี่ยเคว้ครับ
เน้น คุย
เคว้
จริงยอมรับครับ
พอถึงคราวที่ว่าขับขันเนี่ยจะเคว้ครับ
จริง
จะเคว้
จริง
จะเคว้
มีทุกสังคม
เพราะว่าชัยฏอนเนี่ย วิสวัสตลอดในตัวเราคือจะกระซิบอยู่ตลอดคนที่ว่าอะไรครับคนที่ไม่แน่นจริงเรื่องอะกีดะห์เนี่ย
จริงครับถูกต้อง
แล้วก็ อะไรครับก็ เอาไม่อยู่นะครับจะหลุดตรงนี้ทุกรายนะครับแต่เป็นข้อพิเศษแล้ว สังเกตไหมครับว่า พอได้เรื่องนี้อยากสักนิดเนาะเพราะมีอาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ
ครับ มี เป็นตัวอย่างถือว่าเป็นตัวอย่าง
ก็คือว่า ตัวอย่างเป็นตัวอย่างอะไรกันครับ
ครับ
ก็คือ อายะห์อัลกุรอานนะครับที่ใช้ในการรักษายินเนี่ย ไม่ใช่รักษายินนะรักษาคนให้ปลอดจากยินเชียวไปเลี้ยงดูรักษายินละรักษาให้ปลอดจากเตยินมาเข้ามารังแกได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อาซาน อัลลอฮุอักบัรกล่าวถึงลักษณะของอัลลอฮ์
ความยิ่งใหญ่
อัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นพระนามของอัลลอฮ์อักบัรเป็นลักษณะของอัลลอฮ์ นะครับ ยินกลัว ชัยฏอนกลัว อายะห์กุรซีกล่าวถึงอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม
ครับ
กล่าวถึงลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
สิฟาตเหมือนกันนั่นกัน
ซีฟาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายินกลัว กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศอมัด กล่าวถึงลักษณะของอัลลอฮ์ยินกลัวนะครับกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสมาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวัสวาซิลคอนัสเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะและก็เฉดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยในการอายะห์ที่ใช้ในการรักษาจินแสดงว่าสิ่งที่ยินกลัวเนี่ยก็คือ
ครับ และ ครับ ทั้งหมดเลย
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเป็นอย่างอัสมาและก็ซิฟาตก็ดี
เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์
มันเกี่ยวกับอะกีดะห์ลบอะกีดะห์ลาว
มันการลบไปที่อัตเตาฮีดอะกีดะห์นี่แหละแล้วครับ
ลบที่อะกีดะห์เตาฮีดลาวนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้พูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์ในการเยียวยาในการรักษาตรงนี้
ที่
จะไปเช็คเนี่ยเป็นบุคคลที่ว่าไม่ได้เป็นบุคคลที่ว่าเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าหาญเป็นคนแบบห้ำหันแบบว่าแข็งแรงบึกบึนไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นบุคคลที่มีอะกีดะห์บริสุทธิ์
ครับ
เพราะผมไปเช็คจะขับเทไปพบมาเนี่ยนะครับไม่จำเป็นว่าบุคคลที่ละหมาดแข็ง
วะเราะ
สุนนะแบบวันแบบหมาแข็งสุดๆยินไม่กลัวผมพบอีกเคสนึงเหมือนกันครับยินเล้งออกมาเลยพันคนที่มันเข้ามาครับว่า ชาวบ้านคนข้างๆก็ถามว่า แล้วเขาใช้คำว่ามึงนะครับเนาะคือเขาอยากกินใช้คำว่ามึงชาวบ้านนั่นเรียกว่ามึง
อืม ครับ แต่บ้านเราครับ
เขาว่ายินเนี่ย เขาจะอ้างชื่อ มาคือมาโลกบ้านเนี่ยไม่กลัวคนนั้นหรือคนเนี่ยเขาเป็นคนที่แข็งมากในหมู่บ้านนะครับ
อืม อ่า
เขาไม่กลัวไอ้นั้นไม่กลัวมันบอกเลยมันไม่กลัว
เนอะ
นะครับแต่คนนี้คนแข็งไม่ที่รู้แข็งมากนะครับ
พูดออกมาเลย
ครับแล้วเขาทำอีกคนแล้วกลัวไหมเขาว่านั้นยืนเคลียร์ขี้ฟันอยู่หรอกคือมันเล็กออกมาเลยว่ามันไม่กลัวทางแต่เป็นคนแข็งแต่ว่าคนที่มันกลัวคือใคร
อ่า
มันกลัววันนั้นมันกลัวอุสตาดท่านนึงแต่ไม่เขาเอ่ยนามมันกลัวเพราะอะไรครับทางอุสตาดคนเนี้ยเขาเป็นบุคคลคนนึงแต่ว่าเขามีหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องเขาเป็นอาเลมเป็นผู้รู้
อ่า
ถ้าแลจากภาพนอกเนี่ย ยินมันน่าจะกลัวคนที่ว่าแบบโหดูแบบไปแข็งมาไปว่าละมาจนแบบเท้าแบบว่าแข็งนะครับเกียร์มูลินทุกคืนเลยครับแต่ว่าจิตมันบอกว่ามันไม่กลัวคนนั้นแต่มันกลัวอีกคนซึ่งเขาเป็นคนอาเลมเป็นคนเรียนศาสนา นะครับแสดงว่าปัจจัยเอื้อในการรักษาตรงนี้หนึ่งก็คือใช้อายะที่อัลเลาะห์นำมาให้สองผู้รักษาผู้อ่านผู้ทำรุกยะห์เนี่ยนะครับก็คือ
จะต้อง
ต้องเป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่บริสุทธิ์จริงๆอัลเลาะห์จะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
บริสุทธิ์จริงๆ ครับผม นี่คือในเรื่องของ
ชิริกที่เกิดขึ้น
ชีริกที่เกี่ยวพันในเรื่องของชีริกที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมของเรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ชีริกนี้จะทำลายอามันที่ผ่านมาทั้งหมด
ที่ผ่านมาลบมาดังเดิมนอนในหลังเป็นสยามเลย
นะครับ นั่นคือนะครับ ค่อยพี่น้องได้ห่างไกลได้
ครับ
ใครที่เคยทำเคย เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ วิธีก็คือในการที่จะ ตอบัตกลับเนื้อกลับตัวแล้วก็ละทิ้ง ไอ้สิ่งที่ทำชิริกไปให้หมดนะครับละทิ้งแบบจริงๆจังๆเตาบะตัน นะซูฮา
นาซูฮา
ครับ
ครับ
ต้องทิ้งแบบท่อนรากท่อนโคนไม่ลบไปทำพนันอีกแล้วนะครับ
ไม่ลบไป ครับ นะครับแสดงว่าโทษของชิริกใหญ่เนี่ยถ้าสรุปได้เป็นคือ2ประการนะครับประการที่หนึ่งเราจะลบล้าง ความดีทั้งหมดที่ผ่านมาเกลี้ยงหมดเลยจะ
ผ่านมาอันที่
delete ภาษาปัจจุบันจะล
delete ภาษาคอมพิวเตอร์
บเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยครับก็ไม่เหลือไปเลยครับส่วนที่สองคืออัลลอฮ์นั้นจะไม่อภัยโทษให้
ไม่อภัยโทษ
นะครับ แต่ว่าอิลลาบิเตาบะเราจะว่าเรากลับตัวจริงๆตอบะตันนะซูฮาและก็ทิ้งสิ่งนั้นไม่ลบไปให้อีกแล้วนะครับอัลลอฮ์ก็จะอภัยให้แต่ในเวลากันบางคนไปทำชิริกแล้วนึกได้ก็ตอบัตตัว
ซูฮา นะครับ เราไปทำลา
ลบทำลาวตอบัตตัวพันเนี้ยนะครับไม่เข้าค่ายแต่เราจะอภัยให้ไม่เข้าค่าย
พนันไม่ใช่ ครับ
ไม่เข้าค่ายครับ
อันนั้นเป็นการ หล่อเล่นกับ
รอเล่น
อัลลอฮ์หรืออาจจะเพราะฉะนั้น
กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ก็ให้พี่น้องได้ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นเรื่องของ การชิริกหรือว่าการตั้งภาคีต่อเราไม่ว่าจะ ชิริกใหญ่ที่เราพูดกันมาแล้วและกำลังจะพูดถึงในเรื่องของชิริกแหลกกันต่อไป
ชิริกแหลก ครับ
นะครับ
ในส่วนของ ก่อนที่จะเข้าชิริกแหลกเนี่ยนะครับก็คือช่วงสุดท้ายของตอนนี้อยากจะคุยอีกนิดนึงครับเรื่องของชิริกใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในตะเกียนะครับหมายถึงว่า ชีวิตจริงของบ้านเราเลยอ่ะของชีวิตจริงของเราคือสังคมบ้านเราคือว่า
ของสังคม มุสลิมนะครับ
ยามที่ว่า ภาวะคับขันหรืออัลลอฮ์ทดสอบในชีวิตของเราเนี่ย
เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยแบบรักษาไปหาหมอไม่ให้
ไม่ให้ ทันทีเลยจะเราไปหาหมอพันเทวาทันทีเลย
ก็ มันที่ได้เราได้เล่าที่อาจารย์ฮารุนได้เล่าให้ฟัง
นะครับ ครับ
นะครับมาก
มากครับ
ในสังคมมุสลิมจะมีมากลักษณะแบบนี้
มาครับปัจจุบันเนี่ยยิ่งทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนเนี้ยไม่ใช่เพียงเราไปหาตัวหมอตัวครูพันเทวาเนี่ยเราไปหาไปทางว่า ในเข้าในวัดไปหาในวัดก็มีในอะไรก็มี
ในวัดไปหาหม้อในวัด
นะครับก็คือตรงนี้ต้องบอกว่า
เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงๆกับ
เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องคุยกันนะครับในมัสยิดในชุมชนในโรงเรียนต้องคุยอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเทวาและบาปเอิญนั่นคืออัลเลาะห์อภัยให้และก็มันไม่เกี่ยวโยงกับสิ่งอื่นแต่อันเนี้ยมันคือลบล้างหมดเลย
เกิด ครับ
ลบล้างหมดเลยนะครับฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ถ้าพูดแล้วคือมันเศร้าจริงครับเศร้าเนาะเศร้าแล้วก็
เศร้า เศร้าใจเศร้า
รู้สึกว่า หวาดหวั่นแล้วก็กลัวอยู่เสมอแม้กระทั่งว่าคนที่เป็นผู้รู้เองก็ตามเนี่ยจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะครับเพราะว่าชีริกเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าเกิดขึ้นกับคนไม่รู้เพียงอย่างเดียวคนรู้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ระมัดระวังและก็เผลอตัวของเรา
กลัว เปิดตัวครับ
นะครับ ฉะนั้น สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์ รอชิดฮัสนีเนี่ยนะครับ นะซีฮัตสั้นๆนะครับเตือนสติเราสั้นๆในการยังให้เราห่างไกลอย่างชีริก ใหญ่นะครับ
ครับพี่น้อง ผู้ฟังที่รักทั้งหลายครับในช่วงท้ายของเบรกนี้หรือว่าของตอนนี้นะครับอยากจะบอกอายะห์กุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชา วะมันยุชริกบิลลาฮ์ฟะฮุวะฎัลละฎอลาลัมบะอีดา แต่จริงอัลลอฮ์จะไม่ อภัยโทษให้กับ ผู้ที่ตั้งภาคีนะครับต่ออัลลอฮ์และก็จะไม่และก็จะอภัยโทษ ให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นจะเป็นผู้ที่อยู่ในความหลงผิดดอลานนะอยู่ในดอลาละ
ลงผิด นะครับ
อยู่ในดอลาละยัง
ยังลึกไปเลยนะครับห่างไกลจากความ
ลึก ยัง ครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้ห่างไกลและก็หลีกเลี่ยง
อัลฮักไปเลย
ให้แน่นตั้งอะกีดะห์ตั้งความยึดมั่นของเราต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แน่น นะครับไม่หวั่นไหวไม่ โอนเอ็นไปตามโคลนตามเลนนะว่าตามสิ่ง รอบข้างต่างๆนะครับ ก็ คงจะ ฝากพี่น้องในช่วงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในช่วงนี้ครับก็ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์